Bubble wrap นั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นวอลเปเปอร์ไม่ใช่ใช้เป็นห่อบรรจุภัณฑ์ วันหมดอายุบนขวดน้ำมีไว้สำหรับขวดไม่ใช่น้ำ รูเล็กๆที่ด้านล่างของแม่กุญแจคือที่ระบายน้ำเพื่อให้น้ำที่ติดอยู่ข้างในออกมา กล่องดำบนเครื่องบินจริงๆแล้วเป็นสีแดงสด Toblerone เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนั้นเพื่อให้กดไปข้างหนึ่งเพื่อหักออกไม่ใช่เพื่อกดลง Play-Doh ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ทำความสะอาดวอลเปเปอร์ Spam Mail ถูกตั้งชื่อตามเนื้อกระป๋องแปลกๆและการแสดงตลกของมอนตี้ไพทอน ถุงชาเดิมทีเป็นถุงตัวอย่างสินค้าก่อนการซื้อ รูสองรูที่ด้านข้างของรองเท้าผ้าใบนั้นมีไว้สำหรับร้อยเชือกรองเท้าให้แน่น ตะแกรงสีดำที่ประตูไมโครเวฟของคุณคือ Faraday Shield มีไว้เพื่อป้องกัน รูพิเศษในอ่างของคุณมีไว้เพื่อกันไม่ให้น้ำล้น แท็กขนมปังสีต่างๆใช้ระบบรหัสสีเพื่อแสดงวันที่อบขนมปัง พื้นที่ที่ด้านล่างของถ้วยบะหมี่นั้นมีไว้สำหรับการป้องกันระหว่างการขนส่งที่เรียกว่าระบบกันสะเทือนกลาง ด้านสีฟ้าของยางลบมีไว้สำหรับลบดินสอเช่นกันไม่ใช่เพื่อลบปากกา ช่องสี่เหลี่ยมหนังบนกระเป๋าเป้ใช้สำหรับผูกรองเท้าของคุณไว้ถ้ารองเท้าสกปรก กระเป๋าเสริมทางด้านขวาของเสื้อสูทนั้นเรียกว่ากระเป๋าตั๋ว แป้นหมุนหมายเลขบนเครื่องปิ้งขนมปังมีไว้บอกนาทีไม่ใช่อุณหภูมิ หน้าต่างเครื่องบินมีรูเล็กๆเพื่อรักษาแรงดันอากาศและทำให้หน้าต่างไม่ขึ้นฝ้า สติกเกอร์ผลไม้ปลอดภัยที่จะกินเป็นครั้งคราว โฆษณานาฬิกาจะแสดงเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีบนหน้าปัดเพื่อให้เห็นโลโก้ชัดยิ่งขึ้น เครื่องปั่นได้รับการออกแบบมาให้ใส่ของเหลวก่อน ส่วนเว้าที่ด้านล่างของขวดไวน์เรียกว่าพันซึ่งทำให้ขวดไวน์แข็งแรงขึ้นในกรณีที่ทำตก สัญลักษณ์หยุดชั่วคราวเรียกว่าซีซูราโน้ตดนตรีที่มีความหมายว่าหยุดพักหรือหยุดชั่วคราว แปรงข้างบันไดเลื่อนมีอยู่เพื่อหยุดไม่ให้เราไปติดที่ด้านข้างบันไดเลื่อน ใช้ไขควงร่วมกับประแจเพื่อเพิ่มแรงบิดได้ถ้าต้องการ ผ้าที่แถมมากับเสื้อผ้ามีไว้เพื่อทดสอบกับเครื่องซักผ้าและผงซักฟอก ปอกกล้วยจากก้นดีกว่าปอกจากก้าน ฝาปิดของตลับทิกแท็กให้ทิกแท็กเม็ดเดียวเพราะร่องในตลับ กิ๊บติดผมด้านเรียบถูกออกแบบมาให้หงายขึ้นไม่ใช่คว่ำลง ข้างมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงของรถทุกคันจะมีไฟบอกว่าช่องเติมน้ำมันอยู่ด้านไหน ร่องบนเหรียญมีไว้เพื่อดูว่าพวกมันถูกดัดแปลงหรือเปล่า โลโก้บลูทูธมาจากอักษรย่อของฮารันบลูทูธในอักษรรูนของไวกิ้ง ช่องบุ๋มในแกนลอนนมจะช่วยดูดซับแรงกระแทกหากทำตก เสื้อสเวตเตอร์คอวีออกแบบมาให้ยืดและดึงผ้าได้อย่างเหมาะสม ซิปเมทัลลิกมีตัวล็อกในตัวเมื่อกดลง รอยบุ๋มเล็กๆพวกนี้บนลูกกอล์ฟช่วยทำให้ลูกกอล์ฟยกตัวได้มากขึ้นและลดแรงต้านของอากาศ กล่องพลาสติกแรปมีที่กั้นเล็กๆด้านข้างที่ป้องกันไม่ให้ทั้งม้วนหลุดออกมาจากกล่อง กล้องโทรศัพท์ส่วนใหญ่อยู่ทางด้านซ้าย เนื่องจากมีคนถนัดขวามากกว่า ลูกบิดประตูทำจากทองเหลือง เพราะมันยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เจ็ดแฉกบนมงกุฎเทพีเสรีภาพ แสดงถึงรังสีของดวงอาทิตย์และทำให้ดูเหมือนรัศมีด้วย เสื้อแจ็คเก็ตบางตัวที่มีแถบเสริมพร้อมกระดุมที่ไหลถูกออกแบบมาเพื่อห้อยกระเป๋าเงิน กระเป๋าเป้ หรือกระเป๋าให้เข้าที่เข้าทาง สัญลักษณ์ด้านบนภาชนะทัปเปอร์แวร์แสดงว่าใช้กับเครื่องล้างจานได้ เข้าไมโครเวฟได้ หรือแช่แข็งได้ ปอมปอมบนหมวกบีนี่ช่วยป้องกันไม่ให้กะลาสีหัวกระแทก รูเล็กๆที่ด้านข้างของหมวกเบสบอลเรียกว่าตาไก่เพื่อให้หัวระบายอากาศได้ดีขึ้น สี่เหลี่ยมหรือวงกลมสีดำบนเทปวัดมีไว้เพื่อช่วยให้ผู้รับเหมาวัดตำแหน่งที่เหมาะสมของคานได้ รูในหูกระป๋องน้ำอัดลมมีไว้สำหรับใส่หลอด เช็คที่มี เอ็ม พี ใกล้เส้นลายเซ็นหมายความว่าเครื่องพิมพ์เช็คใช้ไมโครปรินท์เป็นหนึ่งในคุณสมบัติด้านความปลอดภัยของเช็ค ฝาขวดน้ำอัดลมมีแผ่นพลาสติกด้านในเพื่อให้ผนึกแน่นขึ้นเพื่อให้คงความซ่าได้นานขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมความงามมีสัญลักษณ์เล็กๆที่ด้านหลังซึ่งบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะคงอยู่ได้นานแค่ไหน เช่น สาม เอ็ม หมายถึง สาม เดือนหลังจากเปิด สวิตช์เปิดพัดลมเพดานใช้เปลี่ยนทิศทางพัดลมสำหรับฤดูร้อนหรือฤดูหนาว รูที่อยู่ภายในช้อนคนพลาสติกคือปริมาณที่แนะนำสำหรับหนึ่งมื้อ กระเป๋าเล็กๆที่กางเกงยีนมีไว้เพื่อใส่นาฬิกาพกในสมัยทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ การตรงกระจกมองหลังใช้เพื่อสลับระหว่างโหมดกลางวันและกลางคืน ภาชนะใส่อาหารจีนแบบกลับบ้านกางออกและเปลี่ยนเป็นจานเพื่อให้กินได้ง่ายขึ้น สีขนแปรงสีฟันจะค่อยๆจางลงเพื่อแสดงว่าควรซื้อใหม่เมื่อไหร่ ลิ้นชักที่อยู่ด้านล่างเตาอบของคุณไม่ได้มีไว้สำหรับเก็บของ แต่ที่จริงแล้วเป็นลิ้นชักสำหรับอุ่นอาหารปรุงสุก หลอดยาสีฟันมีสี่เหลี่ยมสีที่ด้านล่างเพื่อให้เครื่องรู้ว่าต้องตัดและปิดผนึกที่ไหนและเมื่อไหร่ ขาที่อยู่ด้านหลังแป้นพิมพ์มีไว้เพื่อยกแป้นขึ้นเพื่อช่วยให้เห็นตัวอักษรและตัวเลขดีขึ้น รูที่ด้านข้างของปากกาลูกลื่นจะสร้างแรงดันอากาศภายในและภายนอกในปริมาณเท่ากันเพื่อการไหลของหมึกที่ราบรื่นยิ่งขึ้น สามเหลี่ยมเล็กๆเหนือหน้าต่างเครื่องบินบางเครื่องแสดงตรงกลางของเครื่องบินและวิวที่ดีที่สุดของปี ป้ายห้ามนำออกภายใต้บทลงโทษทางกฎหมายบนที่นอนมีไว้สำหรับผู้ขายไม่ใช่ผู้ซื้อ จุดเล็กๆสีดำรอบขอบกระจกรถเรียกว่าฟริตซึ่งป้องกันแสงแดดและกระจายความร้อนทั่วกระจก แจ็คหูฟังมีวงแหวนเพื่อแสดงว่าเพื่อฟังอย่างเดียว เสียงสเตอริโอหรือมีไมโครโฟน แท่งอมยิ้มมีรูอยู่ด้านบนเพื่อให้อมยิ้มละลาย หยดลงไปและแข็งตัวเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะติดอยู่กับแท่ง รถบางคันมีสัญลักษณ์ถ้วยกาแฟบนแผงหน้าปัด มันเป็นกลไกป้องกันคนขับง่วงนอนของรถยนต์ ขอบสมุดบันทึกถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องสิ่งที่เขียนอยู่ข้างในจากการถูกหนูแทะ หมุดที่กางเกงยีนนั้นถูกใส่ไว้ในจุดที่สึกหรอมากที่สุดเพื่อยืดอายุการใช้งาน แถบบนปุ่ม F และ J เป็นปุ่ม Home สำหรับการพิมพ์แบบสัมผัส รูที่ปลายสายวัดช่วยให้เกี่ยวเข้ากับตะปูและยึดให้มั่นคง ห่วงที่ด้านหลังเสื้อบางตัวมีไว้เผื่อในกรณีที่คุณต้องแขวนเสื้อกับตะขอ ห่วงโลหะบนรถเข็นมีไว้แขวนถุงใส่ของที่ไม่อยากให้มีอะไรมาวางทับ ฝาน้ำอัดลมแบบสั่งกลับเป็นจานรองแก้วที่วางแก้วได้พอดี จุกพลาสติกเล็กๆในกล่องพิซซ่าใช้กดชิ้นพิซซ่าข้างชิ้นที่คุณหยิบเพื่อไม่ให้ติดออกมาด้วย ร่องเล็กๆที่ด้านล่างของถ้วยช่วยให้น้ำระบายออกได้ง่ายขึ้นหลังจากล้าง ที่ชาร์จแล็ปท็อปของ Apple มีก้านในตัวเพื่อพันสายให้แน่น ตัวอักษร R ในวงกลมของบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์หมายความว่าเครื่องหมายการค้าถูกจดทะเบียนอย่างเป็นทางการแล้ว รูที่หูจับหม้อมีไว้ใส่ช้อนไม้ กระบอกเล็กที่สายเคเบิลแล็ปท็อปมีไว้เพื่อหยุดการรบกวนจากอุปกรณ์อื่นเป็นเหมือนจุดโช้คอิเล็กทรอนิกส์ ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆที่ปรากฏบนเว็บไม่พร้อมใช้งานจริงๆแล้วเป็นเกมที่เล่นได้กดปุ่ม Space Bar ดูสิ มีดคัตเตอร์มีรูที่ด้านล่างเพื่อหักส่วนที่ทื่อออกจากใบมีดเพื่อให้ได้ใบมีดใหม่ เดือยแหลมที่ด้านบนของฝาหลอดจะจิ้มทะลุซีลเมื่อเอามากด กระดุมเสื้อบนและล่างเป็นแนวนอนเพื่อให้ติดกระดุมได้นานขึ้นตลอดทั้งวัน ที่จับโลหะด้านล่างเครื่องปิ้งขนมปังถอดออกมาเพื่อเทเศษขนมปังออกได้ แผ่นโลหะที่เย็บกระดาษของคุณหมุนได้จากด้านล่างเพื่อให้ลวดเย็บกระดาษที่ดึงออกได้ง่ายแทน ไม้แขวนเสื้อไม้ทำจากไม้ซีดาเพื่อไล่แมลง หน้าว่างในหนังสือเป็นหน้าที่เหลือจากกระบวนการพิมพ์ คำว่า ambulance เขียนกลับหลังเพื่อให้คนที่ขับรถอ่านได้อย่างถูกต้องจากกระจกมองหลัง หมอนหมุดสตรอเบอรี่เป็นตะไบสำหรับรับเข็มหมุด วาย เค เค บนซิปคือชื่อผู้ผลิตซิปรายใหญ่ที่สุด วาย เค เค Group